ของเรือนจำอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ผนึกกำลังจิตอาสาจัดกิจกรรมราชทัณฑ์รวมใจมอบของขวัญปีใหม่พัฒนาสนามกีฬากลางถวายเป็นพระราชกุศล ที่สนามกีฬากลางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนายอำเภอฝางเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสนามกีฬากลางอำเภอฝางโดยมีส่วนราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกิจกรรมครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้โครงการราชทัณฑ์รวมใจมอบของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมเพื่อมอบเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ 2569 ให้แก่พี่น้องประชาชนและเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
นางโสภาสุทธิพิบาลผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอฝางเปิดเผยว่าได้นำผู้ต้องราชทัณฑ์ที่มีความประพฤติดีและผ่านการคัดเลือกจำนวน 35 คนออกบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ร่วมกับสมาชิกจิตอาสาและหน่วยงานภาคีเครือข่ายดำเนินการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบสนามกีฬากลางอำเภอฝางเพื่อให้มีความสะอาดสวยงามและพร้อมรองรับการใช้งานของประชาชนทั่วไปเป็นหนึ่งใน 4 กิจกรรมหลักที่กรมราชทัณฑ์ดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศค่ะระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ถึง 15 มกราคม 2569